ข่าวประจำวันจันทร์ที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ครับวันนี้นะครับก็ยังคงมีการประกาศให้รวมตัวกันทำกิจกรรมทางการเมืองในหลายพื้นที่นะฮะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับสืบเนื่องจากเมื่อวานครับเมื่อวานก็มีการชุมนุมนะถือว่าเป็นการชุมนุมใหญ่บริเวณแยกราชประสงค์นะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับการชุมนุมนั้นนะครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะฮะไม่ได้มี การรายงานถึงเหตุการก่อความไม่สงบแต่อย่างใดนะครับก็มีการเลิก ยุติการชุมนุมเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับอย่างไรก็ตามก่อนที่จะมีการชุมนุมนะฮะเจ้าที่ตำรวจนะสามารถที่จะจับกุมนะครับ ผู้ที่เตรียมนะครับอาวุธนะครับผู้ที่เตรียมยาเสพติดนะครับรวมถึง หนังสติ๊กนะฮะแล้วก็ลูกแก้วลูกหินนะได้จำนวน 11 รายนะครับสำหรับหลังจากที่มีการยุติการชุมนุมแล้วนะครับก็พบว่ามีการรวมตัวกันนะครับของกลุ่มวัยรุ่นนะครับเพื่อที่จะก่อเหตุความไม่สงบเรียบร้อยขึ้นนะครับในพื้นที่โดยรอบนะก็ได้แก่บริเวณแยกประตูน้ำนะครับแยกราชปรารภแล้วก็บริเวณใกล้สน.ดินแดงนะครับในส่วนของรายละเอียดการดำเนินการนะครับจะขออนุญาตเรียนเชิญให้ท่านโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้เรียนให้ทราบครับขอบคุณครับ
ประชาชนและสื่อมวลชนที่รักทุกท่าน กองบัญชาการตำรวจนครบาลขอเรียนให้ทราบถึงสถานการณ์ และการปฏิบัติเกี่ยวกับการชุมนุมในเขตกรุงเทพมหานคร ประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ดังนี้ครับ ในประการแรก สถานการณ์เกี่ยวกับการชุมนุม จากข้อมูลด้านการข่าวเราทราบว่า ในวันนี้จะมีการชุมนุมในเขตกรุงเทพมหานครจำนวน 3 จุดด้วยกัน จุดแรกจะเป็นของแนวร่วมธรรมศาสตร์ และการชุมนุม ซึ่งจะทำการชุมนุมที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลในเวลา 10 นาฬิกา ซึ่งณขณะนี้ กลุ่มดังกล่าว ทำการชุมนุมอยู่ ซึ่งอยู่ในจุดบริเวณ แยกนางเลิ้ง และคาดว่าไม่น่าจะเคลื่อนที่ไปยังจุดอื่นแต่อย่างใด จุดที่ 2 จะเป็นกลุ่มศิลปินเพลงเพื่อราษฎร ซึ่งกลุ่มนี้จะทำการชุมนุมที่บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ โดยเริ่มในเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป และในส่วนของกลุ่มนี้ก็คาดว่าไม่น่าจะเคลื่อนที่ไปยังจุดอื่นแต่อย่างใดเช่นเดียวกัน สำหรับกลุ่มสุดท้ายครับจะเป็นกลุ่มทะลุแก๊ส ซึ่งถ้ามีการรวมกลุ่มชุมนุมก็ จะใช้ที่บริเวณแยกใต้ด่วนดินแดง โดยเริ่มตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไป และหากกลุ่มนี้มีการชุมนุมนั้น คาดว่า น่าจะมีการก่อความไม่สงบ และอาจจะมีการเคลื่อนที่ไปยังจุดอื่นบริเวณโดยรอบ ในประการที่ 2 การปฏิบัติการเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย ในการดำเนินการนั้น ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ได้จัดเตรียมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ ตลอดจนได้มอบหมายผู้รับผิดชอบเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย ในแต่ละพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้ว โดยเน้นย้ำกำชับการปฏิบัติให้ปฏิบัติภายใต้กรอบของกฎหมาย เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด อย่างไรก็ตามครับสำหรับการรักษาความสงบเรียบร้อย ในวันที่ 31 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมา ซึ่งมีการชุมนุมทั้งหมด 4 จุดด้วยกัน ในส่วนของ จุดที่เป็นกลุ่มศิลปินเพลงเพื่อราษฎร กลุ่มนปช. แล้วก็กลุ่ม Gen Z ตรงนี้การชุมนุมเป็นไปด้วยความสงบไม่มีเหตุความวุ่นวายแต่อย่างไร สำหรับกรณีของกลุ่มราษฎร และกลุ่มแนวร่วมนั้น ได้เริ่มทำการชุมนุม เริ่มในเวลา 14:40 น.บริเวณแยกราชประสงค์ ซึ่งในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมนั้น ได้นำอุปกรณ์แผงเหล็กมาปิดกั้นการจราจร เจ้าที่ตำรวจได้เข้าไป อ่านแถลงการเพื่อให้ยุติการชุมนุม แต่การชุมนุมก็ยังดำเนินการต่อไป จนกระทั่งในเวลา 15:30 น.ก็มีการตั้งเวทีและทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง และยุติการชุมนุมในเวลาประมาณ 20:30 น.ต่อมา จากการชุมนุมในส่วนของที่ แยกราชประสงค์ เมื่อยุติการชุมนุมแล้วก็จะมีกลุ่ม ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็น ส่วนของกลุ่มทะลุแก๊สและกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ ได้ไปก่อความไม่สงบต่อเนื่องที่บริเวณแยกประตูน้ำโดยเริ่มในเวลาประมาณ 21:15 น.มีการเขวี้ยงปาประทัด จุดพลุบริเวณแยกประตูน้ำ ต่อมาได้เคลื่อนที่ไปก่อความไม่สงบที่บริเวณแยกมักกะสันถนนราชปรารภ และต่อเนื่องมาที่บริเวณแยกโรงกองน้ำ ดินแดงในเขตของสน.ดินแดง จนกระทั่งในเวลาประมาณ 21:30 น.เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนจึงเข้าไป ยึด ควบคุมพื้นที่เพื่อจะคืนความสงบสุขให้กับพี่น้องประชาชน จนกระทั่งในเวลา 24 นาฬิกา เหตุการณ์จึงสงบเป็นด้วยความเรียบร้อย อย่างไรก็ครับต่อเนื่องจนมาถึงในเวลา 1:30 น.ของวันที่ 1 เจ้าหน้าที่สายตรวจ สน.ดินแดงก็สามารถตรวจพบ ระเบิด แสวงเครื่อง จำนวน 4 ลูกในถนนที่ผ่านหน้าสน.ดินแดงจึงทำการตรวจยึด เข้าทำการตรวจพิสูจน์เพื่อพิสูจน์ทราบตัวผู้กระทำความผิดต่อไป ในการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ เมื่อวันที่ 31 ที่ผ่านมานั้น ก่อนที่จะมีการชุมนุมที่บริเวณแยกราชประสงค์ เจ้าที่ตำรวจได้มีการตั้งจุดตรวจเพื่อควบคุมสกัดกั้นไม่ให้มีการนำอาวุธหรือสิ่งผิดกฎหมาย เข้าไปในบริเวณที่มีการชุมนุม ซึ่งก็ปรากฏว่าสามารถ จับกุมผู้กระทำความผิดได้ 11 ราย เป็นกรณีของการพกพาอาวุธ ยาเสพติด เข้าไปในบริเวณ ที่ชุมนุม จึงมีการดำเนินคดีตามกฎหมาย นอกจากนั้น ในการดำเนินการของพนักงานสอบสวนกรณีของการชุมนุมเมื่อคืน เจ้าหน้าที่ มีการดำเนินคดีจำนวน 3 คดีณขณะนี้ พิสูจน์ทราบตัวบุคคลผู้กระทำความผิด ได้แล้วจำนวน 5 คน ซึ่งก็จะทำการ ออกหมายเรียกในวันนี้ต่อไป กองบัญชาการตำรวจนครบาลขอเรียนยืนยันว่าทุกการชุมนุมทุกการกระทำที่เป็นการกระทำความผิดตามกฎหมายนั้น เจ้าที่ตำรวจจะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด กรณีที่เป็นความผิดซึ่งหน้าก็จะทำการจับกุมเพื่อดำเนินคดี กรณีที่ยังไม่สามารถจับกุมได้ความผิดซึ่งหน้า พนักงานสอบสวนจะได้รวบรวมพยานหลักฐาน และ ออกหมายเรียกออกหมายจับ เพื่อนำตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดี ตามกฎหมายโดยเคร่งครัด ในประการที่ 3 การดำเนินการ ทางกฎหมาย จนถึงณขณะนี้ครับมีคดีที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุม ในเขตกรุงเทพมหานครจำนวนทั้งสิ้น 780 คดี ณ ขณะนี้พนักงานสอบสวน ได้ทำการสอบสวนและสั่งฟ้อง ผู้ต้องหาไปแล้วจำนวนทั้งสิ้น 385 คดี คงเหลือในระหว่างสอบสวนจำนวน 395 คดี ในประการที่ 4 การบริหารจัดการด้านการจราจร จากการชุมนุมในวันนี้ คาดว่าจุดที่น่าจะส่งผลกระทบ กับปัญหาการจราจร ก็จะมีจำนวนทั้ง ในส่วนของจุด ที่บริเวณ แยกนางเลิ้งซึ่งณขณะนี้ ถนนที่ได้รับผลกระทบก็จะเป็นถนนพิษณุโลก ถนนราชดำเนินกลางถนนราชดำเนินนอก เพราะฉะนั้น ก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้หลีกเลี่ยงการจราจรณขณะนี้ สำหรับอีก2จุดที่คาดว่าจะส่งผลกระทบกับปัญหาการจราจร กรณีที่บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพถนนที่คาดว่าน่าจะได้รับผลกระทบ ก็คือถนนงามวงวาน บริเวณ ลง งามวงวานจากโทเวสะพานข้ามแยกบางเขนแล้วก็สะพานข้ามแยกพงเพชร ตรงนี้ก็ขอให้หลีกเลี่ยงการจราจรตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไป และอีกจุดหนึ่งคือกรณีของกลุ่มทะลุแก๊สหากมีการชุมนุม ที่บริเวณแยกใต้ด่วนดินแดง ก็จะส่งผลกระทบกับปัญหาการจราจร บริเวณถนนอโศกดินแดง ถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้าขาออก ถนนพหลโยธินซอย2แล้วก็บริเวณอุโมงค์ลอดแยกใต้ด่วนดินแดง ตลอดจนลงด่วนดินแดง ตรงนี้ก็จะส่งผลกระทบกับปัญหาการจราจร และเพื่ออำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชน ท่านสามารถโทรไปได้ที่ โทรศัพท์ 1197 หรือเข้าไปดูที่ Facebook หรือ Twitter 1197 เพื่อให้ได้รับทราบสภาพการจราจรที่เป็นปัจจุบันที่สุด เพื่อให้ท่านจะได้วางแผนหลีกเลี่ยงผลกระทบจากปัญหาการจราจร อันเนื่องมาจากการชุมนุมและการก่อความไม่สงบ ในประการสุดท้ายครับ ในส่วนของเรื่องข้อเน้นย้ำของกองบัญชาการตำรวจนครบาล ณ ขณะนี้ครับ กรุงเทพมหานครเริ่มวันที่ 1 พฤศจิกายน ซึ่งถูกประกาศให้เป็นพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวหรือสีฟ้า อย่างไรก็ตามครับ ขอเรียนย้ำยืนยันว่า ถึงแม้ว่ากรุงเทพมหานครจะถูกประกาศให้เป็นพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวแล้วก็ตาม แต่การชุมนุมและการรวมกลุ่มทำกิจกรรมใด ๆ ที่เป็นการเสี่ยงต่อการแพร่โรค ยังถือเป็นความผิด ตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน และพรบโรคติดต่ออีกส่วนหนึ่งด้วย จึงขอเน้นย้ำให้ประชาชนทุกท่านได้ตระหนัก เพื่อคำนึงถึงความสงบเรียบร้อยของสังคม และความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด กองบัญชาการตำรวจนครบาลขอเรียนให้ทราบถึง สถานการณ์ และการปฏิบัติเกี่ยวกับการชุมนุมในเขตกรุงเทพมหานคร ประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน
ขอบคุณครับ Welcome to the morning edition of News Briefing at the Metropolitan Police Bureau on Monday, the 1st of November 2021. Just to bring your attention to a summary of security arrangements and police measures following today's political rallies. Three groups today plan to stage a rally at several spots in Bangkok, including Government House, Bangkok Remand Prison, and near the Dindang intersection. As for security arrangements, the police remain committed to maintain law and order and to provide public safety, whereas traffic police to be deployed to facilitate members of the public and road users. A reminder that as of today, the 1st of November 2021, although Bangkok has been declared as one of 17 provinces that is open for tourists, it's prohibited for any public gathering or any activities causing widespread of diseases or any chaos in society. This is imposed by an emergency decree on public administration in emergency situations 2005 and by an announcement number 13 of chief responsible for solving emergency situations on security matters And other related laws and regulations, including Communicable Diseases Act. As for overall situation of political rallies that occurred yesterday, there was no report of violence at Ratchaprasong intersection as the crowd called off such a rally by 8:30 p.m. The police yesterday, however, detained 11 persons and seized some drugs, knives and slingshots at the police checkpoints near Ratchaprasong intersection. Violence, however, took place by 9:15 p.m. As the crowd threw firecrackers near Pratunam intersection, Makkasan intersection, and later on near Din Daeng police station. Police began their operations by 9:30 to maintain law and order and to provide public safety. There was no report of arrest following last night police operation as police began their operation by 9:30 p.m. As for statistics on criminal cases and arrests in connection with past political rally and past violence, by far 780 cases have been undertaken by Metropolitan Police Bureau, 385 of which were completed, whereas an investigation and interrogation have been underway for the remaining 395 cases. Legal actions have also been taken against those who took part in past violence and political rallies. Thank you very much. That all I have for now. ขอบคุณครับ สวัสดีครับ.